สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้มาที่ร้าน eyeshouse ครับ จริงๆ เคยพาทุกท่านไปร้าน eyeshouse แล้วหนึ่งที่นะนั่นคืออยู่ที่สีลมเอชครับ มาอยู่ที่สาขา Original นะครับ อยู่ที่พระราม เก้า ซอย สี่สิบเอ็ด ครับผม ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็น House of Craftsmanship นะครับ เป็นบ้านที่รวบรวมเอาแว่นตาที่มีความ craftsman ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ มาไว้ที่นี่ที่เดียว อย่างแว่นที่ผมใส่อยู่ก็มาจากที่นี่ครับ ที วี อาร์ หรือ True Vintage Revival นะ วันนี้พามารู้จักกับแบรนด์แว่นตาแบรนด์ใหม่ที่ Made in Italy ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ที่นี่ด้วยฮะ เดี๋ยวตามกันเข้าไปดู ไป วันนี้พาทุกท่านมารู้จักกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า TAVAT เนอะ TAVAT เนี่ยเป็นแบรนด์แว่นตาที่ made in Italy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เริ่มต้นจากคุณเจอร์มี่นะ คุณเจอร์มี่เนี่ยต้องการผลิตแว่นตาแบบ handcraft จริงๆ ผ่านเมืองที่เป็นนักผลิตแว่นตาทางตอนเหนือของอิตาลีนะครับผม ตัวแบรนด์เองเนี่ยเกิดมาในช่วงปี สองพันสิบ นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างใหม่มากๆ แต่มีดีไซน์ที่เห็นแล้วรู้ได้เลยครับว่าเนี่ยคือแบรนด์ TAVAT นะ หลังจากที่คุณเจอร์มี่เนี่ยได้ออกแบบแล้วก็ได้เริ่มต้นแบรนด์ครับ เขาได้ส่งต่อมาถึง gen ที่สองแล้วนะ gen ที่สองเนี่ยคือคุณโรเบต้าแล้วก็คุณเอียนนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้มาต่อยอดแบรนด์นะครับออกมากลายเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะ โดยคนที่เป็นส่วนหนึ่งครับที่สร้างให้ตัว TAVAT นะครับมีชื่อเสียงได้ระดับหนึ่งก็คือนักออกแบบครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคุณโนแมนชูแมนนะครับคุณโนแมนเนี่ยเป็นนักออกแบบที่เป็นทางอาจารย์ เป็นศาสตราจารย์ แล้วก็เป็นคนที่สอนอยู่ที่ Art Center ซึ่งถือเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ดีที่สุด ถือว่าเป็นยอดพีระมิดฟากฝั่งของ Industrial Design เลยก็ว่าได้ มีพี่ๆหลายท่านของผมที่เรียนอยู่ในวงการของ Industrial Design ก็เลือกที่จะไปเรียนที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คือถ้าไม่ไปอังกฤษไปอเมริกาก็ต้องที่นี่แหละ แน่นอนว่าพอเป็นคุณโนแมนเนี่ยเขาก็จะเลือกออกแบบที่หน้าตาเป็น Industrial Industrial แบบนี้แหละ เป็นแนวแบบ Factory นิดนึงนะครับ ดูได้จาก Display นะ Display ก็จะมีความเป็นแบบ Industrial จัดๆ อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ สิ่งหนึ่งที่ TAVAT มีความเก่งนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับการหาวัสดุนะ วัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็น metal แหละ แต่ไม่ได้เหมือนกับตัว metal ที่เห็นได้จากแบรนด์อื่นๆนะครับ อย่างหลายๆแบรนด์ก็เลือกใช้เป็นไทเทเนียมใช่ไหมบางเจ้าก็จะเลือกใช้เป็น stainless steel นะครับ ของเจ้านี้จะเลือกใช้วัสดุที่เรามักนิยมเห็นอยู่ในอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นแนว Industrial จัดๆ อย่างเช่นอลลอยนะครับอลลอยที่เราเห็นหรือพบเห็นได้บ่อยครั้งมากที่สุดก็น่าจะเป็นล้อแม็กล้อแม็กที่เกิดขึ้นบนรถยนต์อะไรเงี้ยครับก็ใช้วัสดุอย่างอลลอยแต่ว่าอลลอยของอันเนี้ยจะเป็นอลลอยพิเศษโดยเฉพาะนะครับเป็นวัสดุเฉพาะของทาง TAVAT นะครับรวมไปถึงอะซิเตตอะซิเตตเนี่ยจะอยู่ตรงช่วงนี้เห็นไหมครับจริงๆมันจะมีโลหะแล้วก็จะมีตัวพลาสติกอะซิเตตอยู่นะครับอะซิเตตเนี่ยก็เลือกหยิบเอามาจากโรงงานที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอันดับต้นๆนะครับเราเชื่อกันว่านี่เป็นอะซิเตตที่ดีอันดับต้นๆของโลกเช่นเดียวกันนะครับมาจากมิสซิชิลีนะครับพอออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามี TAVAT ทั้งหมดสองแบบแบบหนึ่งก็จะเป็นโลหะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแบบหนึ่งก็จะมีตัวอะซิเตตอยู่ด้วยกันเห็นไหมครับลืมบอกไปอย่างนึงครับว่าตัวแว่นเนี่ยครับผ่านกระบวนการมากกว่า หนึ่งร้อย ขั้นตอนนะแล้วหนึ่งอันครับที่เราเห็นแบบนี้ครับ ใช้ระยะเวลาในการผลิตมากถึงประมาณ ห้า เดือนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูถึงคอลเลกชันละกัน คือคอลเลกชันที่วางขายที่นี่เป็นคอลเลกชัน iconic มาก ๆ ของ TAVAT นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สองคอลเลกชันฮะ คอลเลกชันแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย แล้วถือเป็น best seller แล้วสร้างให้ TAVAT มี identity ที่ชัดเจนมากเป็นพิเศษเลยครับ ก็คือตัว soup can นะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าคุณโนแมนเนี่ยเป็นนักออกแบบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเขาออกแบบอะไรก็ตามครับเขาจะสร้าง identity บางอย่าง เพื่อให้เห็นได้ชัดเลยว่ากำลังสวมใส่แบรนด์อะไรอยู่ อันนี้เป็นความเก่งของดีไซเนอร์แล้วกันนะครับ โดยเขาเลือกดึงเอาช่วงยุคปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ครับ ช่วงนั้นนะมีกลุ่มก้อนนักขับเครื่องบินครับ ชื่อว่า The Flying Burrito จะมีกาโก้ตัวหนึ่งครับที่เป็นแว่นกันแดดกลมๆเลยครับ อันนี้เป็นสไตล์หนึ่งที่นักบินส่วนใหญ่เลือกใช้เลือกใส่กันขณะขับเครื่องบินนะ ซึ่งแน่นอนในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดไม่ใส่แว่นกันแดดผมเชื่อว่าตาน่าจะพังได้ง่ายๆเลยครับ ทีนี้พอเขามารวมกับอะไรก็ตามที่มันน่าสนใจ โดยยังคงคอนเซปต์อยู่ก็คือมีความเป็น industrial ก็เลยหยิบเอาสิ่งนี้มาครับ นั่นคือแคมเบลครับหรือ soup can นั่นแหละแคมเบลเนี่ยมีความเจ๋งอยู่ตรงที่ว่าเขาเป็นทั้งจุดกำเนิดของการเปลี่ยนผ่านสู่ยุค industrial ในสาขาแบบอาหารอะไรเงี้ยอาหารกระป๋องอะไรเงี้ยครับเขาถูกหยิบยกมาเป็น art อย่างหนึ่งด้วยผ่านแอนดี้วอร์ฮอลนะ เพราะฉะนั้นตัวแคมเบลก็มีความเป็น iconic มาก ๆ จากฟากฝั่ง industrial นะครับ แล้วก็เอามา merge กันกับความเป็นแว่นทรงกลม ดีไซน์มันก็เลยออกมากลายเป็นทรงประมาณ เป็นทรงแบบ soup can เลยครับ ถ้าทุกท่านได้เห็น คือมันออกมาแล้วใช้รอยหยักของช่วงที่เป็น soup can ที่เราเห็นเป็นร่องเนาะออกมากลายเป็นตัวแว่นตาแบบนี้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอความเป็น industrial เขายังไม่ได้จบที่ความแค่ soup can เนาะเขายังมีตัวเม็ดมะยมครับ คือเขาดึงเอา industrial อย่างหนึ่งของวงการนาฬิกาเข้ามา merge เข้ามาอยู่ในตัวนี้แล้วนะ ที่เป็นปานพับตัวนี้ครับถูก loft โดยจุดที่เป็นคล้ายๆเม็ดมะยมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบความเป็น industrial มากๆเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆ แถม finishing ก็สวยมากๆนะ คนแบบประมาณว่ามันดิบดิบคล้ายๆ กับของที่ทางร้าน showcase อยู่เลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบน็อตตรงนี้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ตรงนี้นะ สีมันได้เลย ให้จินตนาการถึง soup can ที่มีความสังกะสีหน่อยๆ มีความดิบนิดๆ อันเนี้ยคือ Industrial ชัดๆ มาก ๆ ครับสำหรับตัว soup can อันนี้เป็นคอลเลคชันแรกที่สร้างชื่อให้กับ TAVAT มาก ๆ นะครับ ต่อมาคอลเลคชันที่ สอง ครับ คือพอตัว soup can เนี่ยได้รับความนิยมมาก ๆ ใช่ไหม เขาก็เลยต่อยอดออกมาครับ หลังจากยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก็จะมียุค หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ครับ ช่วงนั้นเป็นยุคสงครามเนอะถ้าใครตามประวัติศาสตร์หน่อยก็จะรู้ว่าช่วงนั้นเป็นยุคสงครามที่มีการวางระเบิดที่เพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับทำให้อาหารสดครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรเงี้ยครับหาได้ยากขึ้นนะครับ ดังนั้นอาหารที่มักถูกเอามาทานในช่วงนั้นครับก็จะเป็นตัวที่เป็นอาหารปรุงสุกผ่านกระป๋องนะครับ สิ่งนั้นก็เรียกว่าสแปมนะครับ จริงๆผมเคยกินครั้งหนึ่งอยู่ที่อเมริกา โอเค ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงสงคราม เพราะฉะนั้นทุกคนฮอตฮิตกันมากกับสแปมนะครับ ดังนั้นก็เลยหยิบเอาสแปมมามาสร้างเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของตัวตัวแบรนด์นะครับเป็นคอลเลคชันที่สองนะครับ อันนี้เป็นทรงของสแปมนะครับ จริงๆไม่ได้ลักษณะนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่มันจะมีความคล้ายๆครับ ก็คือหยิบเอาก้อนสี่เหลี่ยมที่ตัดขอบตัดมุมแบบนี้ครับ เอามาใช้เป็นตัว กรอบเลนส์ครับ ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ใส่ detail ช่วงนี้เข้ามาด้วย ก็จะดูเป็น Spam Can ชัดเจนมากๆ จริงๆ ก็ยังคงใส่ detail อย่างเช่นตัวเม็ดมะยมที่อยู่ตรงบานพับเช่นเดียวกันครับ อันนี้ถือเป็นตัวที่ต่อยอดออกมาแล้วเป็นตัวที่ได้รับความสนใจจากทุกคนครับที่ติดตามมาตั้งแต่ตัว Soup Can เนาะ อันนี้ก็ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่วางขายแล้วขายดีมากๆของตัว TAVAT ครับ อันนี้เป็น สอง รุ่นที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้ววางขายที่ eyeshouse ทั้ง สอง รุ่นเลยนะ จริงๆ ราคาจะไล่ๆกันไปครับ เริ่มตั้งแต่ประมาณ หมื่นสามพัน ไปจนถึง หมื่นเจ็ดพัน แล้วแต่เลยครับว่าคุณเลือกซื้อเป็นแนวแบบ optic อย่างเดียวรอตัดเลนส์หรือแว่นกันแดดเลยนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็มีวางขายที่นี่ครับ คือเลนส์กันแดดเดี๋ยวอธิบายเลนส์กันแดดนิดนึง คือเลนส์กันแดดของที่นี่เป็นเลนส์กันแดดเฉพาะนะครับ คือ ที แอล ที TAVAT Lens Technology โดยเขาใช้เทคโนโลยีของแบบเมลามีน ตัดแสง ยู วี เอ ยู วี บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัดแสงสีม่วงแสงสีฟ้าได้มากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่านี้ดูน่าสนใจมากๆ แล้วก็เวลาเราใส่แว่นตาส่วนใหญ่นะ เวลาใส่แว่นตากันแดดเนี่ย เราจะเห็นภาพที่แบบสีอาจจะแบบคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะ ตัวเนี้ยจะให้สีที่คมชัดเหมือนเดิม แล้วก็ให้contrast ที่ค่อนข้างดีเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าเป็นเลนส์ที่ทุกคนใช้แล้วชื่นชมกันนะ ว่า TAVAT เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตแว่นกันแดดได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีค่าสายตา ก็สามารถวัดค่าสายตาได้ที่นี่นะครับ ที่นี่ก็จะมี ดี เอ็น ไอ Scanner นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีมาจากประเทศเยอรมันนะครับ จริงๆ สามารถสแกนรายละเอียดของตาได้เยอะมากๆนะ รวมถึงวัดค่าความดันลูกตาได้ด้วย วัดความหนาของกระจกเลนส์ได้ด้วย คือวัดได้เยอะมากๆ เขาสามารถรวบรวมรายละเอียดเหล่านี้ครับ แล้วมา merge กลายเป็นตัวเลนส์เฉพาะสำหรับตาของคุณ อย่างตัว TAVAT หลายๆอันนะครับ อย่าง Soup Can ตัวนี้ก็จะมีไซส์ที่หลากหลายมากๆเลยนะ อย่างอันนี้เป็น สี่สิบเจ็ด มี สี่สิบสี่ สี่สิบห้า คือเยอะมาก มีไซส์ให้เลือกหลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากมาลองขนาดที่หลากหลายมากๆ ก็ให้มาลองที่นี่ได้ด้วยนะครับแว่นกันแดดนี้เหมือนคล้ายๆเป็นเหมือนมีฟิลเตอร์เคลือบนิดนึงนะ คือมันจะอมม่วงๆชมพูชมพูแต่ว่าสีจริงที่ผมเห็นเนี่ยก็จะดูเป็นสีเขียวจริงๆ ต้นไม้ก็จะสีเขียวจริงๆอะไรเงี้ยครับ ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆ แถมกัน ยู วี เอ ยู วี บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่น่ามีแว่นกันแดดอันไหนที่กันได้ขนาดนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้น่าสนใจ นอกเหนือจากนั้นยังมีแป้นจมูกครับ แป้นจมูกอันนี้เป็นมิตรต่อคนที่ผิวแพ้ง่ายครับ อันนี้ก็จะไม่ระคายเคืองแน่นอนสำหรับใครก็ตามที่เป็นแบบ sensitive skin นะครับผม ดีจัด ดีจัด แต่จริงๆที่นี่มีแบรนด์ให้เลือกเยอะมากๆ หนึ่งในนั้นครับ คือ ที วี อาร์ ที่ผมใส่อยู่นะ ตัวนี้เป็น True Vintage Revival ซึ่งได้จากที่นี่เหมือนกันนะครับ ตั้งอยู่ที่นี่เลย แล้วก็ Kamenen อยู่ฝั่งนี้ ซึ่ง Kamenen เนี่ยถือเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะ ผลิตจากไทเทเนียม มีความเบาสูงมากๆนะครับ ยังไม่นับถึงแบบ Frank Custom Frank Custom เป็นของเกาหลีนะ ข้างในมีอีกเยอะมากเลยครับ Matsunaka ก็จากญี่ปุ่น อันนี้ก็ craftsmanship สูงเช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบสไตล์เดียวกับผมนะ อยากได้เป็น Arnell เหมือนกันนะครับ ที่เลย อันนี้เป็น โซนของ ที วี อาร์ แบบเต็มๆ จริงๆ eyeshouse เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สอง สาขานะครับ ก่อนหน้านี้คือที่สีลมเอชครับ ที่นี่เป็นสาขาหลักแล้วกันนะสำหรับใครก็ตามที่อยากได้แว่นที่ให้เลือกเยอะมากๆนะครับ ก็มาที่นี่ได้ครับ กับ eyeshouse ที่พระรามเก้าซอย สี่สิบเอ็ด นะครับ ใครที่รู้สึกว่าอยากมาที่เดียวแล้วเก็บได้หมดครับ สามารถวัดต่างๆ แล้วก็สามารถตัดเลนส์ได้ด้วยที่นี่นะฮะ มีนักทัศนมาตรนะครับอยู่ที่นี่ด้วย ที่เดียวแล้วจบได้หมดทุกอย่าง โอเค ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีฮะ